สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ มาพบกันอีกแล้ว แล้ววันนี้มาเจอกับคุณครูครีม ในคาบของศิลปะสร้างสรรค์ค่ะเด็กค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำงานศิลปะ เกี่ยวกับ การประดิษฐ์พระอาทิตย์เอ๊สงสัยไหมคะ ว่าทำไมถึงถึงประดิษฐ์พระอาทิตย์นะ ใช่แล้วค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนเกี่ยวกับหน่วยกลางวันกลางคืน คุณครูก็เลยจะพาเด็กมาประดิษฐ์พระอาทิตย์กันค่ะเด็กคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้อุปกรณ์กันเลยกันก่อนดีกว่านะคะเด็กคะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย จานกระดาษไข่เด็ก จานกระดาษแบบนี้ แล้วก็กระดาษ เอ สี่ ค่ะ เป็นกระดาษเหลือใช้แบบนี้ก็ได้ เอามาตัด แทน ถ้าเด็กไม่มีจานกระดาษ สามารถเอากระดาษ เอ สี่ มาตัดเป็นวงกลมก็ได้นะคะ กาว ถ้าไม่มีเป็นกาวแท่งเป็นกาวน้ำเด็กก็ได้แล้วค่ะเด็กๆค่ะ กระดาษสี สีอะไรก็ได้แล้วแต่เด็กๆเลย ที่เด็กๆชอบหรือเด็กๆมีก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสีส้มแบบนี้ก็ได้ กรรไกร กรรไกรเป็นของมีคม เพราะฉะนั้นเวลาใช้ต้องมีผู้ปกครองอยู่ข้างๆนะคะเด็กๆ อย่างสุดท้ายค่ะ สีเทียนหรือสีไม้หรือสีน้ำก็ได้เด็กๆ เอาไว้ตกแต่งพระอาทิตย์ของเรานั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปทำเรามาเรียนรู้จุดประสงค์กันก่อนดีกว่า จุดประสงค์ในการทำงานศิลปะครั้งนี้ก็คือ หนึ่ง ให้เด็กฝึก พัฒนาการกล้ามเนื้อมือค่ะ แล้วก็ฝึกจินตนาการของเรานั่นเอง เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปลงมือกันเลยค่ะ เท่ๆเด็กๆค่ะ พระอาทิตย์ของครูเสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ น่ารักไหมเอ่ย เด็กๆได้เห็นวิธีทำไปแล้ว อย่าลืมประดิษฐ์พระอาทิตย์สวยๆแบบนี้ ส่งมาในไลน์กลุ่มของพวกเรา คุณครูจะรอดูผลงานของเด็กๆนะคะเด็กๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ พระอาทิตย์บ๊ายบายค่ะ